ว่าอาบด้วยน้ำมันนี่อันเย็นฝนตก เนี่ยของของบักม่วงอีหยังพี่น้องว่า สีแดงข่อยเอิ้นว่าม่วงดากลิงมึงแน่มีแต่หมากม่วงหมากม่วงหมากม่วงอีหลีพุ่นดกหน่อยยังยางเลยจับเด้อจับเด้อ
มัน
จับจับอีดีแล้วเจ้าน้อยก็เจ้ามาจับ
บ่แม่นมันก็มีอั่นแซงละหน่วยเนาะมึงแหน่
อืม
แน่เอาเจ้าว่า อันนี้ก็หน่วยเดียว
เหลือมจังตรง
เอาคือเป็นแนวนั้น
หลายหน่วยหลาย
อันนี้ก็หน่วยเดียว
คุณจะแซงละหน่วย
ธรรมชาติของมันบ่ เอาแซงละหน่วย
อืม
อีหลี
มันจะแซงละหน่วย
หน่วยละแค่
มองพุ่น
แต่ว่าทางนี้ติเบิ่อ
พี่น้องมองมองแซงนี่อืมคันมันจับตรงให้ข่อยเนาะ
พู้นญ้อยยำยางอยู่
อย่าอย่าง่ายยำอย่างเลยนะ
อ๋อ
แต่ว่าถึงขูลงแล้วเด้ เริ่มขูแล้ว
ลมมาเมื่อวานนี่มา
อืมอืมขูหลายแล้ว อันนี้สิตรงอยู่นี่เพราะว่ามันใหญ่แล้ว อันหมู่นี้บ่แน่ใจ
อันนี้มะม่วงพันธุ์อิหยัง
ม่วงอีหยังบ่บ่รู้จักเจ้าของบ่ได้ปลูกเนาะ
อกล่อง
ไม่ใช
ไหน่ บ่แมนบ่แมนบ่แมน
นี่ไงลูกมันเหมือนอกล่องเลย
อกลองความ
นี่ เหมือนเลยอกล่อง
อกลองอยู่อกลองความ
เอาจริง ๆ
โอ้โอ้โอ้ตาย
แต่ตะวันแจ้งนี่แหมเลยบ่ว่า
แม่เอา
มีแซงหนึ่ง
แม่เอาไปตำให้กินแน่นี่
นี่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 แซงหนึ่ง
เนี่ยนี่นี่เอาไปตำให้กินแน่ตำใส่ปลาแดก
บอกว่าปิดถอมาอยู่อย่าปิดอืม
เอาไปนั่นน่ะปะโอ้โอ้ my god
โอ้
โอ
โอ้โอ้หัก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 
้ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามแปดเก้าลูก
เก้าหน่วย
ป๊อด
อืมแซงหนึ่ง
ดินดีแท้บ้านหมอลำใจเกินร้อยนี่โอ้โหโอ้โห
ครบทุกอย่างอะเด้พี่น้องบัดนี้บ้านมาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เลย
โอ้
เมื่อไปรักของเขาเจ้ามาอย่างดีทอเจ้าพออยู่เฮียน
โห
โอ้โห นี่นะ
โอ้ย
อือหือ
หน่วยหน่วยนี้ร่วงเลยเห็นไหม
โอ้หน่วยนี้ก็จะร่วงปิดออกเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อปิดออกเลยอุ้ยภาษาไทยปิดออกเลย
ปิดออกเลยเนี่ยมันร่วงแล้ว
ฟาด
มันโหลนแล้ว
จากหน่วยสอง
เหลืออยู่แปด
ปาดปาด
มันจะมัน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 จะตรงอยู่แปดหน่วยนะคะ อันนี้
มันจะตึง
เออ อันนี้สามหน่วยนี้มันตรงหมดแล้ว
มึงเนี่ย มึงใส่
เนี่ยสามหน่วยตรงแล้ว
อุ้ยอกล่อง
ไม่ใช่
มันบ่แมนอกลอง มันเป็นบักม่วง บักม่วงอีหยังต่างๆเลย
มันสั่งสั่ง
โอ้หน่วยนั้นบางอย่างเต็มอยู่หน่วยเดียว
เอาหอยไว้นี่ก่อนเด้อเดี๋ยวมาเอาให้ไตเอาเบิดเพิ่นเอาไม้ไปคืนเพิ่น
อ๋อ ป๊าด
ตรงนะตรงให้มันตรงก่อนผู้ละเออเอาคือบ่ตรงกันข่อยบ่ได้แยกกับกัดข่อยบัดผู้น่ะมันกำลังสิขูลงล่างเบิดแล้วเนี่ย
ป๊า
กินมาใจหวงนี่ละ
ด บ่อึดแต่หมากม่วงกินแล้ว
บ่บ่อึด
เอา นี่ขนาดแค่ต้นเดียวเดะนี่ มึงนะ
มีอยู่ต้นนี้สิหน่วยหน่อยๆมันแหม่
อันนี้คือตัดถิ้มแม่ต้นไม้นี่
บ่ฮู้คือกัน
มันคือไอ้ห้องสายไฟ
อ๋อโอเค
แล้วต้องตัดออกให้มันตรงไหม
โอเคค่ะ
ตัดออกมันเป็นพุ่มติ มันสิคือต้นจานที่บ่ค่อยว่าบัดนี้
โอเค คล้าย ๆ ว่า นี่บ้าน โดมบ้านหมอลำ นั่น บ้านแม่แตน นี่ อันนี้โรงสี อันนี้โรงสีติดบ้าน สมัยเก่าเป็นโรงสีค่ะ นี่ นั่นโรงสี สมัยนี้ไม่ใช่แล้ว นี่ป๊าดป๊าด อันนี้ยังนี่ เขียวเหวย
อันนี้เหวย
อันนี้ล่ะ
อันนี้ไม่เหวย อันนี้เป็นบักม่วงมั่นเป็นหนองแซง
โอเค
อันนี้เป็นหนองแซง อันนี้เป็นเหวย
เหวย โอ้ยเบิ่งแหน่ โอ้ย คันจับมันนี่ มันสิหล่นบ่
มันก็สิบ่ใหญ่
มันก็สิบ่ใหญ่บ่จับ
แม่น
โอ้อะ
ข้อยย้านเขาเจ้าอั่นขี่รถมาบ่เบิ่งสวนไม้ข้อยก็เลยเอามาไว้จั่งซี้ แต่ว่า
อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
แม่นแต่ว่ามันสิบ่ทันได้อั่นใหญ่ดอก สิบ่ทันได้แก่ เพราะว่าแมงอั่นแมงกะรอก ตอนนี้
กะรอก
มาแล้ว
มาแล้ว กัดกินเบิดบ่
มัน แม่นค่ะสมบ่สมเราบ่ได้สนที่ว่าแต่เราได้กัด
เออ อันนี้อะไรนี่แก้วบ่
อันไหน
นี่
ไม่ใช่แก้วมันเป็นมะม่วงอะไรก็ไม่รู้
มันน้อยๆมันก็เบิ่งบ่ออกเนาะ
แม่นค่ะ
ให้มันใหญ่ซะก่อนอ๋อบ่อึด อาไปบรรยากาศเบิ่งแหน่มื้อนี้คือสิบ่แดดดอกมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่นน่ะพู้นน่ะผู้นำทาง
บ่บ่บ่ เขียน สิให้พวกโกไปตัดไม้ให้อยู่
เอาไว้สำหรับแหย่ไข่มดแดงบ่จ้า
แม่นอันนี้มันไม้เขาเจ้าแม่ไปยืมเขาเจ้าดูหลายเขาเจ้า
อืม โอเค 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 ไปเรากลับบ้านเราได้
กลับบ้านอันนี้
อาหารเช้าแล้ว
อันนี้ก็ต้นดอกขะยอม
พู้นน่ะ
ต้นดอกขะ ม่อมมัน
อันนี้ต้น
อันนี้ต้นดอกจาน
ประหารใจ
ดอกจานประหารใจ
แต่ไม่มีดอกปีนี้ เพราะว่าเราตัดต้น ต่ำไปค่ะ อันนี้มันออกมาใหม่ใบ ใบออกมาใหม่ งอกมาใหม่ อ่อน
ปีหน้าเห็นดอกมันแท้
งามสวย ปีหน้าเนาะ ปีหน้าได้
เห็นดอกจานบ่เห็นดอกมัน